ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับก็จะแวะมาขี้โม้หน่อยนะครับเนื่องจากห่างหายไปหลายวันเลยนะครับเพราะว่ามีดบาดมือนะนะครับก็เลยเล่นเกมไม่ได้นะครับตอนนี้เออแผลเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอ่ะเข้าประเด็นเลยครับคลิปนี้คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าเดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวเกี่ยวกับการอัปเดต เออปี สองพันยี่สิบหก นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะนะครับเกมเนี่ยจะอัปเดตประมาณต้องใช้คำว่าประมาณนะครับเพราะว่าผมฟันธงเวลาเต็มๆไม่ได้นะนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อัปเดตหลังเวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยเกมเขาจะอัปเดตก่อนเรานะครับทุกเกมเลยแทบจะทุกเกมเลยนะครับเพราะว่าเวียดนามอ่ะเขาอันนี้เกมเยอะนะครับ จะบอกยังไงดีวะ อ่าพูดง่ายๆว่าเวียดนามเนี่ยเขาจะอัปเดตก่อนเรานะครับเราอ่ะจะอัปเดตต่อจากเวียดนามนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับซึ่งเวียดนามเขาก็จะได้เล่นเกมใหม่ก่อนเราประมาณนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมขอหาเวลาว่างก่อนนะว่าจะว่าเกมเนี่ยอัปเดตใหม่มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับแต่ไอตัวละครค่าพลังขึ้นลงเนี่ยอันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะว่าบางตัวผมก็หาข้อมูลไม่ได้นะนะครับได้แค่บางตัวนะครับ อ่ะพูดถึงอะไรก่อนดีพูดถึงเรื่องสนามนะครับเพื่อนๆนะ สนามนะครับก็ นี่นะเข้ามาที่ stadium นะครับสนามทั่วไปนะครับคนเราคนเราสนามทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็ตามเนี่ยสนามเริ่มต้นก็จะเป็นสนาม custom นะครับก็คือสนามแบบนี้แหละนะครับ มันจะมีสนามแบบ LEGENDARY นะครับก็คือเห็นไหมเนี่ยนะครับ อยู่อยู่ข้างๆคำว่า custom เลยนะเนี่ยอันนี้คือสนาม LEGENDARY นะครับหลายคนก็อาจยังไม่รู้นะหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับซึ่งผมรู้แต่ว่าผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับพูดพูดง่ายๆอ่ะ ผมจะมาบอกว่านะครับ เวลาเพื่อนๆเติมเงินนะหรือว่า อะไรก็ตามเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เครื่อง iPhone เป็นคนซื้อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าไม่ว่าจะเติมเพชรไม่ว่าจะซื้อนักเตะด้วยเงินเนี่ยนะครับแนะนำให้ใช้เครื่อง iPhone เพราะมันถูกลงมากถูกถูกกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับอ่าเพื่อนๆเห็นนี่ไหมสนามเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะบรรจุได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ที่นั่งใช่ไหมนะครับแต่เราต้องใช้เงินซื้อนะครับเงินบาทเรานี่แหละนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะแต่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ iPhone ใช้เครื่อง iPhone ซื้อเนี่ยราคาจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่เชื่อลองเข้าไปดูใครมีโทรศัพท์ iPhone อ่ะลองเข้าเกมดูนะครับแล้วก็มากดดูราคาเนี่ยมันจะขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่เครื่องเนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นเครื่อง Android ใช่ไหมเครื่อง Android เนี่ย เนี่ยดูราคามันดิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทโอ้โห ต่างกันตั้งตั้งเป็นร้อยอ่ะต่างกันตั้งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับอ่ามีอะไรอีกนะครับ แต่เพชรเนี่ยน่าจะไม่ลดนะส่วนนั้นเนี่ย ไอสนามเนี่ยนะครับบรรจุที่นั่งได้หนึ่งแสนที่นั่งใช่ไหมเนี่ยดูตรงนี้นะ เนี่ยหนึ่งแสนที่นั่งใช่ไหมเนี่ยถ้าใช้เครื่อง Android ซื้อเนี่ยมันจะเก้าร้อยบาทนะครับแต่แต่ถ้าใช้เครื่อง iPhone ซื้อเนี่ย ราคาผมจำแม่นๆไม่ได้นะประมาณหกร้อยบาทประมาณนะต้องใช้คำว่าประมาณนะครับประมาณหกร้อยบาทนะนะครับแต่ของผมมันขึ้นว่าเก้าร้อยบาทเออนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับคือใครอยากเติมเงินใครเป็นสายเติมเงินเนี่ยแนะนำให้ใช้เครื่อง iPhone ซื้อนะครับเพราะว่าราคามันจะ เมื่อกี้พลาดนะนะครับ เพราะว่า ความจำเครื่องผมเต็มนะนะครับ สิ้นปีนี้ก็ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ เพราะว่าความจำน้อยมากเลยนะครับ อัดคลิปแป๊บเดียวความจำเต็มนะครับฮ่าเซ็ง ช่วงนี้เจอแต่วิกฤต อ่ะ มาพูดถึงไหนต่อ เข้ามาดูตลาดนะครับ ตอนเนี้ยโรนัลโดหายไปแล้วนะนะครับ ที่เขาเปิดขายนะครับ ถ้าใช้เครื่อง Android ซื้อเนี่ย ต้องใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เครื่อง iPhone ซื้อเนี่ย จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะครับ เขาซื้อในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เขาก็คอมเมนต์มาให้ผมใต้คลิปดูนะครับ ผมก็ถามเขาว่า เออได้ใช้เครื่อง iPhone ซื้อไหมนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เครื่อง iPhone ซื้อเนี่ย ราคามันจะถูกกว่านะนะครับ ของผมขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะนะครับ แต่ iPhone ขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ต่างกันตั้ง สี่ร้อย เลยนะเพื่อนๆนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอขี้โม้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะนะครับ สวัสดีครับ